เปลี่ยนเป็น pantheon Demolish ดีกว่า ตาแรก warm ครับ ตาแรก warm เท่ากับ สวัสดีครับ หมีไม่เจอตั้งหลายวันคิดถึงจัง จุ๊บจุ๊บสวัสดีบุกกี้ครับคิดถึงเต๊ะจังเลยค่ะมึงผู้ชายอย่าตอแหลอีสัตว์ สวัสดีครับหมูวันที่วันเกิดผมอุ้ยสุขสันต์วันเกิดนะครับ ถั่วแดง ขอบคุณสำหรับ50 บาท ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับเรา คิดอะไรก็ให้สมหวังตามปรารถนา สุขภาพดีไม่มีเจ็บป่วยอวยพรเหมือนคนแก่เลยสัตว์ ไอ้บอสเดี๋ยวนี้อ่านแชทแล้วเหรอ กูบอกว่ากูชื่อเตะน้อง หน้ากูเนี่ยเหมือนพี่บอสตรงไหนมึงดูนะ หู จมูก หูไม่เห็นนี่หู จมูก ตา ปาก โครงหน้า บวมกว่าเยอะ กูไม่ใช่พี่บอสครับ สวัสดีครับพี่แบงกี้สวัสดีนะฮะสัตว์เอ้ย ผมเล่นแผ่นเก่งกว่าพี่เลยครับ ในที่สุดก็อยู่โกแล้ว ลงมาจากแพทด้วยดีใจด้วยนะ สถานีต่อไปมึงก็ silver นั่นแหละ ไอสัตว์เตรียมตัวไว้ กวนส้นตีนนัก งูเย็นเงียมอะมันอ่านว่าเฮียอะไรอะ NGHIEM อะ ดีครับพี่โอ๊ตปราโมทด้วยสวัสดีทุกคนนะครับถ้ากูหลอกคนดูมันได้เยอะแยะเลยแม่งคิดว่ากูเป็นคนนู้นคนนี้ พี่หมูอย่าตะโกนผมจะนอน <laughs> กูรวบรวมเสียงเลย ไม่ชอบคนจะหลับใน stream ครับ การหลับใน stream ผมหมายความว่า stream ผมน่าเบื่อ ผมจะตะโกนและพูดตลอดเวลาทำให้พวกคุณรำคาญ จนข่มตาหลับไม่ลงอ่ะ หลบ Q main ถอกไงครับพี่แม่งก็หลบมันถอกทั่วไปนั่นแหละ Q main ถอกมันไม่ได้กว้างกว่าถอกตัวอื่นนะแค่มันแม่นกว่า ขอ how to โดดงานมานั่งดูไลฟ์หน่อยครับอุ้ย5 โมงแล้วยังไม่เลิกงานอีกเหรอฮัลโหล
You will not fail if it is worth it. We bleed into the same earth.
อุ้ย โคตรวินาศและสันตโลอะ
Stand back up and never be defeated.
อยากอยู่เลนดีๆจังเลย แต่โยเน่ไปแล้ว2คิวเอ้ยเคยัดกูกลับมาอ่านแชทแล้วตานี้ไม่น่าได้เลยแล้ว เปิดมาได้สวยถูกครับ
Between each beat of my heart, I strike.
กระจอก แล้วกูโดนคลิปตีตาย
Legion of one.
Wisdom sets my spear.
ไส้แตก
Into legend.
เล่นแรงยังไงก็ไม่ขึ้นทำไงดีครับพี่หมู บอกตรงๆว่าไม่รู้เหมือนกันวะ มันมีหลายปัจจัยและสาเหตุ เฮ้ยคนละรุ่นน่ะ น้องน้องได้คิวไปตั้งเยอะขนาดนั้นอันนี้น้องทำอะไรพี่ไม่ได้เลยเหรอครับ ตัวโกงมาอีกแล้ว ตัวโกงพูดได้พูดได้แชทพูดอะไรพูดเลย
I do not set the pace. I race against it. I sought power.
นิ่ง
His words.
มัน reset เหรอ ไม่น่ามั้ง โดดไปเผื่อโดน ถึงบาถึงเหอะ มันวิ่งเร็วจังไงไอสัตว์385ใครจะไล่ก็ไล่
Until
เฮ้ยว่าไม่ใช่แล้วโยนนี้
we what we overcome.
ไม่ไหวกับกูสักคน ไม่ ไหวกับกูสักคน
Cast my excuses into the dirt.
แจกรอยยิ้มหน่อยครับ
Then
ข้าวไม่อร่อยเลยแล้วไง
is the weight of
ที่กูหน้ามาได้แชทก็ร้องระงมเลยดิ ข้าวบูดไปตาพวกมึงไอ้พวกที่อยากดูกูแพ้
If they bleed, I will call them sick.
โดนกูลุมไปดิ ไม่หมูคนเดิมไม่ทิ้งแต่ลาดไม่ได้ โดนไปไอรี ไอรีนี่ทำอะไรไม่ได้ละ มามั่วซั่วในป่ากูต้นเกมนะ
Mountain is not always high. It is not always a mountain.
อุ้ยอันตีเลยเหรอเพื่อน มันราคา150เองนะ
The twilight of the gods comes each morning.
สรุปจะบวกไหมถ้าไม่บวกกูจะได้ไปกันป้อมตั้งทีกูเดินหมุนๆอยู่ตรงนี้มาประมาณ5 นาทีแล้วครับเพื่อน เฮ้ยมึงออกเกาะหาอะไรมาเยอะขนาดนั้นนะฮัลโหลเพื่อน มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอวะมีเกาะเยอะๆกูเวล12มึงเวล10
The earth
ชนะกูได้กูว่าโทษไลออนแล้ว
me.
โหถ้าโดนนะถ้าโดนจะเท่มากเลยอะ ยิ้มหน่อย ถอกตัวที่300หลังจากมาเวียดนามถอกอีกแล้ว ใช่ตัวเดิมปะวะลืมจำไม่ชื่อตัวเมื่อกี้มาด้วยดิ เพื่อนผมชื่อไอดีนอยากมีแฟนพี่ช่วยหน่อย มีสาวคนไหนสนใจคบหนุ่มชื่อไอดีนไหมครับ เพราะว่านอกจากชื่อมันพี่ไม่รู้สเปคส่วนตัวมันละ แบบว่าสถานะส่วนตัวมันหน้าตาดีไหมเรียนผลการเรียนเงินเดือนอะไรเท่าไหร่พี่รู้แค่ว่ามันชื่อไอดีนอะสู้ๆนะไอดีน เฮ้ยเห็นแวบๆอีกแล้ว ทำเป็นมาแวะมาเวียน ทำเนียนมาจ้องมองตาข้องใจเรื่องอะไรล่ะ อยู่ๆก็ร้องเพลงเป็นไรเตะ โดนไป ปอกหวานลึกก็โดนไป กูไม่น่าจะต้องตามมั้งตามไปก็ไม่ทัน โอ้โหยืนระยะนั้นไอ้ถอกตัวนี้ทำทรงแอคเหมือนตาที่แล้วเลย ทำเป็นรู้ระยะหอกแผ่น ไอ้ถอกนี่มันใช้หนึ่งแล้วมันมีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเหรอวะทำไมมันดูแม่งวิ่งไล่กูแบบ ไม่สนหาอะไรขนาดนั้นนะ
I will carve my scars into the heavens.
โอ้มันต้องรออีกติ๊กอีกไหน เมื่อกี้ต้องรอเวลาเมื่อกี้ต้องรออีกติ๊กหนึ่งแม่งไม่20% อุ้ยมาดิกระจุยกระจายหมดอะ แฟต ไอ้โซยี่ทิ้งเวฟขนาดนี้เพื่อมาเหรอวะ เอาดิ โซยี่บอกกูสนที่ไหนต้องการการปะทะครับ
I would call
เรียกเต็มว่าเอทอกได้ไหมพี่ทำไมอะ พี่เรียกมันถอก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 เองไม่พอใจเหรอ
Unbroken.
ไม่กดแข่งครับ คือวิธี
Willpower sets my spear.
1-1 ถ้ารู้ว่าเขายังมีแฟด ให้แฟด ไปตีแม่งเลยดีกว่าเพราะยังไงมันหลบ auto attack เราไม่ได้อยู่แล้วมัน buffer แล้วตีอัดหน้าแม่งฮุกซ้ายฮุกขวา
You will fall
แล้วมึงก็ freeze lane กูด้วยไอ้สันดาน กูสนที่ไหนฮะ กูจะเวล6แล้วกูจะบินกลับมาเพื่อนเชื่อกู
Are what we overcome.
แล้วกูโกงอะดิ จะ freeze lane กูก็จัดให้ไอ้ไฟให้คีบเข้าป้อมดีๆไม่เอา
I wield
โกงยังไงไอ้ถอกมาเล่นไม่รู้เรื่องเอง ทำผมฉุน ถอกล่วงเลย <laughs> เอถอกล่วงเลยดีกว่าน้องพอพูดติดปากไปมันก็ดูเนาะมันก็ดูแปลกๆเนาะ สวัสดีครับพี่หมูกินอะไรดีครับปลากระป๋องไปน้อง
There are no enemies, no allies,
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกก็แนะนำเมนูดีๆไปมามึงไปซื้อปลากระป๋องมาอันนึงแล้วบีบมะนาวใส่ไหมเหี้ยก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ
to die.
กูโดดไปโยนนะ
If you sought to become a god, you would know it then head.
ขาดสารอาหารนะสิหม่อมแม่ด่าแย่วิหม่อมแม่เลยเหรอมีเจ้ามาดูใน stream พี่ด้วยเหรอครับดีครับ หมูดีครับ
How much further could we march?
ช่วงนี้ซัดแต่ป่าไม่ได้ใช้เดโมลิตเลยกลัวมาทำถ้วยอะไรวะเนี่ยฮัลโหล ได้ใช้ละไอ้ถอกขอร้อง โอ้ โลกจิตนะมึงอะ โดนไหม200แดมเจ็บบดิ มานาหมดอะดิไอ้เต๊ะ
Into legend!
แล้วยังไง ในเกมนี้อัพ2ตามครับ ความรู้สึกล้วนๆช่วงนี้พี่ไม่อัพ3ตามแล้วนะน้อง อยากโดดบ่อยๆมากกว่าอัพ2ตามแล้วมันได้โดดบ่อย อยากเป็นสะใภ้เจ้าแทนได้ไหมพี่ถ้าหาเจ้าเป็นผัวได้ก็เอาเลยครับ ไม่มันรู้อ่ะ
I have found my limit 1,000 times,
ไม่มันรู้ดีกว่าชาวบ้านเอ้ยมึงโกรธกูปะเนี่ยกูขอโทษได้ปะ
and still I press
ก็ดอทไปดิ ก็หลบไปดิอันนี้โกรธถ้าเดินไล่ขนาดนี้โกรธนะไม่ไปเคลียร์ wave ให้เข้าป้อมแบบนี้เรียกโกรธ เฮ้ยแชท พี่โยนวะพี่อยากออกกันนี้มานานละ อย่าถามว่าทำไม ช่วงนี้กูออกไปเรื่อยแชทอย่าถือตาหาความกูมากนะ แล้วก็ลุนคิงบิวเก่าบิวเก่าบิวเดิม ชนะจดได้ไหมครับ ก็ได้แหละครับ ถ้าไม่ชนะก็อย่าจดเลยลองออกดูว่าพี่ออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่บ้าง อยู่ๆก็โดน shutdown แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยโอเค item นี้ไม่ดีเท่าไหร่โทษ item ไป วีเอโก้อยู่ไหนเอ่ยมังกรจะเกิดวีเอโก้คงไม่อยู่บน หรือ
The past marches on.
ไทยพี่อยู่ rank ไรเหรอคะขออนุญาตถามตอนนี้ลงมา Diamond แล้วมั้งครับ Diamond 1ทิ้งไว้ไม่ได้กดแล้ว
The people cry out for
หมูทำงาน แล้วเหรอครับนอกจากมา stream ช่วงค่ำอุ้ยบอกไม่ได้
already there.
คนตีกันเนี่ยเกมตายตายแค่ในเซิร์ฟไทยอะ เซิร์ฟอื่นเขายังได้ดีกันอยู่ไง นิ่ง
The mountain.
กูไม่เอา ulti ไปเปิดดีกว่า กูมาแล้วถอกเพื่อน ขอลองของหน่อยดิ บิวนี้ไม่ได้ออกนานแล้วมันยังแรงอยู่ไหมวะ สู้ๆนะครับกูกะไม่กลับไปเลนอื่นนอกจาก top lane ละ เอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
Impaled on a blade, I will press forward.
นิ่ง ไม่เท่าไหร่แต่กูรู้สึกว่าถ้าเป็นของชิ้นอื่นกูอาจจะชิวกว่านี้ การสู้แอร์ถอกยากไหมครับ ก็ยากอยู่น้อง
There is no pity,
แล้วไม่คุณเต้สู้ได้คุณเต้เก่งเฉยๆนั่นแหละ
no mercy.
<laughs> เฮ้ยแชทครับช่วยพี่เลือกระหว่าง Sunder Sky กับ Hullbreaker แชทอยากเห็น item ชิ้นไหนครับ เอาแค่2ชิ้นนี้ใครตอบลาบาดอนกูแท็บไปแบนไอสัตว์นรก กูโดดไปแล้วกูโดดไปแล้วเพื่อน
Heavier than stone is the weight of only one life.
ลาบานูนเชือกวิสุทธ์เหรอ เชือกวิสุทธ์สุดวิเศษ เคยเห็นพี่ออกโปรเฟนเพิ่งเคยเห็นพี่ออกโปรเฟนออกทำไมครับเอาเรื่องของกูดิเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพี่อยากลองออกเฉยๆ <laughs> อยากลองตอบคำนี้มานานแล้วโทษทีโทษที โทษอีกแล้วเขาถามดีๆ <laughs> พี่แค่ลองออก item เฉยๆพี่แค่อยากลองพูดเฉยๆไม่ได้หรอวะอยากลองเป็นสตรีมเมอร์หัวรุนแรงดูบ้างอะ
Death is the only thing
<laughs> หูหยาบคาย
waste.
<laughs> แบบว่าเฮ้ยพี่ออกอันนี้ทำไมพี่ออกอันนู้นทำไมเอาเรื่องของกู <laughs> คนเป็นดูเป็นสตรีมเมอร์ที่โคตรหัวควยเลย
Must be our destination.
เอ้ยมันก็แบกอยู่นะเนี่ยเป็นเล่นไปอ่ะโดนกูหมดอ่ะบิวนี้ใช้ได้นะครับบิวนี้ใช้ได้ จดเลยแชทอย่าไปเชื่อเอ้ยมันเล่นได้เนี่ย แล้วก็กู91เนี่ยมันเล่นได้เว้ย damage ก็มากสุดหรือจะเถียงครับแชทสถิติมันบอกทุกอย่างแล้วตัวเลขมันบอกหมดแล้วครับ แชทยังจะเถียงผมอีกเหรอ